จราจรและถนนสีธาตุบ้านกงน้ำขังการจราจรครับ จุดที่แปดลักลอบใต้ทางรถไฟบ้านโนนอุโมงค์กลับรถบ้านกงกว้างตำบลเก่ามีปัญหา การลักลอบทำสายไฟเครื่องสูบน้ำนะครับและเครื่องสูบน้ำใช้การ
ครับ ครับก็วันนี้ความจริงแล้วเนี่ยคณะกรรมาธิการของ การศึก ของการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำจากงานวิจัยนะครับก็ได้มีการเชิญทางตัวแทนจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือ ซี พี เอฟ เพื่อมา ชี้แจงในคณะกรรมาธิการถึงข้อโต้แย้งที่ทางกรมประมง ได้มอบเอกสารหลักฐานต่างๆให้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่ว่าเช้าวันนี้เวลา เก้าโมงครึ่งทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเลขาของคณะกรรมาธิการได้รับหนังสือจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารเรื่องไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้โดยเรียนประธานคณะกรรมาธิการเป็นหนังสือลาฉบับนี้มานะครับซึ่งหนังสือลาฉบับนี้ก็คือบอกเพียงแค่ว่าไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับแล้วก็มีเอกสารแนบเป็นข้อข้อมูลที่อยากจะนำเรียนซึ่งข้อมูลนี้ก็ตรงกันกับทาง รายงานของกรมประมงได้ให้มาเมื่อวันอังคารซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูล เพิ่มเติมเป็นเพียงแค่การชี้แจงว่า ได้ส่งเอกสารได้มอบเอกสารให้กับกรมประมงแต่ของทางกรมประมงเนี่ยเขามีบันทึกและก็ให้ดูเรื่องของรายละเอียดการบันทึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมุดคุมหรือเรื่องอะไรต่างๆซึ่งก็ยังยังไม่ชัดเจนนักก็ความจริงแล้วเราก็อยากจะขอให้ ทางบริษัทเอกชนเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยของพี่น้องประชาชนจำนวนมากและเวทีที่ท่านสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจพิสูจน์ความจริงใจกับพี่น้องประชาชนได้ก็คือเวที ของสภาผู้แทนราษฎรแต่หากท่านเลือกที่จะ นั่งแถลงข่าวเพียงสำนักข่าวไม่กี่สำนักเนี่ยแล้วขาดการโต้แย้งโต้ สอบถามเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ
แล้วกรรมาธิการจะทำยังไงต่อถ้าเขาไม่มาจะเชิญเข้ามาอีกไหม
คือด้วยอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการอย่างที่เมื่อวานนี้สภาผู้แทนได้มีการพิจารณาเรื่องพรบคำสั่งเรียกทางสสทิศละเลาหะพลก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายเรื่องของการเชิญบริษัทเอกชนแล้วเกิดปัญหานะได้ยกตัวอย่างเทียบเคียงกับกรรมาธิการในต่างประเทศแล้วก็เมื่อวานนี้เสียงโหวตในสภาก็เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็โหวตเป็นเสียงเดียวกันว่าคณะ กรรมาธิการหรือการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเมื่อมีปัญหาหรือต้องการข้อมูลจากบริษัทเอกชนเนี่ยก็มีเรียกว่า ความยากพอสมควรที่จะดำเนินการเมื่อวานนี้พรบฉบับนั้นก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้แต่แน่นอนว่ายังไม่สามารถบังคับใช้ได้ณวันนี้เรายังเป็นเพียงแค่การขอความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นเราขอความร่วมมือไปแล้วไม่ได้รับความร่วมมือเราขอข้อมูลไปแล้วไม่ได้รับข้อมูลเราก็คงต้องสรุปตามที่ข้อมูลที่เรามีอยู่ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คือข้อมูลจากหน่วยงานทางภาครัฐซึ่งเชื่อถือได้ ก็คือข้อมูลจากกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าสิ่งที่เราดำเนินการต่อก็คือการเชิญกฤษฎีกาในเรื่องของการ แนะนำให้กับทางหน่วยงานของรัฐในการฟ้องร้องต่อไปนะครับแล้วก็เชิญหน่วยงานที่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้ต่อระบบนิเวศนะครับซึ่งแน่นอนว่ามูลค่าความเสียหายมันมหาศาล ปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยได้ทำลายชีวิตของพี่น้องประชาชนชีวิตของเกษตรกรไปแล้วนับคนไม่ถ้วน
ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือเอกชนเป็นผู้ผิดแล้วเขาต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ข้อมูลถ้าเกิดได้รับจากทางกรมประมงเนี่ยก็เป็นข้อยืนยันว่าสิ่งที่กรมประมงได้ชี้แจงและสิ่งที่กรมประมงได้ให้ข้อมูลไว้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทำผิดเงื่อนไข ต้องพูดอย่างนี้เนื่องจากว่าคณะกรรมการที่อนุญาตมีการอนุญาตแบบมีเงื่อนไขและเงื่อนไขตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูจากคำชี้แจงของกรมประมงเนี่ยก็คือ ไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่อนุญาต
คือเงี้ยคือสรุปแล้วมันชัดเจนไหมว่าหลุดมาจากในการทำวิจัยเนี่ย
คือยังไม่สามารถระบุตัวตนได้เพราะว่าเราไม่มี ดี เอ็น เอ ต้นทางของ สองพัน ตัวนั้น แต่วันนี้เนี่ยเรามี ดี เอ็น เอ เพียงแค่ปี หกห้า เรามี ดี เอ็น เอ เพียงแค่ปี หกสิบ เราขาด ดี เอ็น เอ ปี ห้าสี่ เราขาดจิ๊กซอว์ไปหนึ่งตัว ก็เลยไม่สามารถยืนยันได้เพียงแค่สันนิษฐานได้
แต่ว่าบริษัทเอกชนที่เป็นคนนำเข้ามาหรือว่าเป็นคนที่แบบเนี่ยคือบริษัทเดียวเพียงบริษัทเดียวใช่ไหมคะ
มีเพียงบริษัทเดียวนี่คือการยืนยันจากกรมประมงว่า
คนเจ้าเดียว
เราไปเช็คข้อมูลแล้วตั้งแต่การขออนุญาตนำเข้าปลาสายพันธุ์นี้มีเพียงบริษัทเดียวและ เราไปเช็คในสมุดคุมแล้วก็คือเงื่อนไขของการนำเข้าเนี่ยจะต้องส่งซากปลาเมื่อทำลายทิ้งแล้วเนี่ยให้กับกรมประมงเราก็ไปเปิดสมุดคุมดูตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนถึง หกสิบ เนี่ยไม่มีตัวอย่างของปลาสายพันธุ์นี้ และข้อสงสัยที่ว่าปี ห้าสี่ มีน้ำท่วมอาจจะน้ำท่วมหายไปแล้วขวดโหลอาจจะไม่อยู่แล้วแต่วันที่เราเดินทางไปกรมประมงเรามีพันปลาตอนปี ห้าสิบ นั่นหมายความว่ามันจะหายเฉพาะปี ห้าสี่ ไม่ได้ ในห้องแลบของกรมประมงมีขวดโหลประมาณ ห้าพัน ขวดเพราะฉะนั้นน้ำท่วมมันจะเลือกพาไปเฉพาะสองขวดไม่ได้
คือแปลว่าที่มันมีเนี่ยมันมีแค่สองขวดใช่ไหมคะ ในของกรมประมง
สองขวดคือเป็นข้อ ชี้แจงที่ชี้แจงผ่านสื่อสาธารณะมาว่าได้มีการยกเลิกโครงการและปลาตายทั้งหมดและได้นำซากปลาดองใส่ขวดโหล แช่ฟอร์มาลีนจำนวนโหลละยี่สิบห้าตัวส่งมอบทั้งหมดห้าสิบตัวก็คือสองโหลไปยังกรมประมงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วแต่ในสมุดคุมที่เราเช็คตั้งแต่ปี ห้าสิบ ถึง หกสิบ ไม่มีรายงานการรับสองขวดโหลนี้
แสดงว่าเป็นไปได้ว่าสองขวดโหลเนี่ยคือรับใหม่ๆแต่ว่ามาอ้างว่าส่งไปแล้วถูกไหมคะ
คือข้อกล่าวอ้างบอกว่าส่งไปแล้วแต่ตอนนี้ข้อมูลหลักฐานทั้งหมดคือยืนยันว่ายังไม่ได้มีการรับ
ตรงนี้เห็นว่าจะมีการตั้งญัตติด่วนด้วยวาจาเพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ
เย็นนี้ น่าจะช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดก็ได้หารือกับทางท่านประกรณ์วุฒิท่านประธานวิปฝ่ายค้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านประธานวิปก็ได้หารือกับทางวิปรัฐบาลอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงขณะนี้นะครับทีมอภิปรายของทางพรรคก้าวไกลสิบสามท่านได้เตรียมข้อมูลนะครับพยานหลักฐานทั้งหมดเท่าที่มีแล้วก็ตั้งญัตติด่วนเนื่องจากว่าอนุกรรมาธิการทำมาจนสุดความสามารถเต็มพิกัดตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่เราพึงกระทำได้นะครับและหลังจากนี้เราขอตั้งญัตติด่วนด้วยวาจาเพื่อเสนอไปยังรัฐบาลว่าการระบาดครั้งนี้เป็นการระบาดครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแพร่ระบาดของสัตว์น้ำลุกราน เกษตรกร สิ่งที่เกิดขึ้นมูลค่าความเสียหายยังประเมินมูลค่าไม่ได้แต่พี่น้องประชาชนเกษตรกรตายรายวันท่านจะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วรอการแก้ไขรอรอคนมีจิตสำนึกมาช่วยในการแก้ปัญหาไม่สามารถทำได้อีกต่อไปวันนี้อนุกรรมาธิการทำมาเรียกว่าค่อนข้างเป็นรูปธรรมที่สุดแล้วสิ่งที่เราจะส่งต่อนั่นก็คือว่าเราจะยื่นญัตติด่วนในวันนี้เพื่อส่งข้อเสนอแนะข้อมูลต่างๆไปถึงรัฐบาลและดูว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด
จากข้อมูลพยานหลักฐานที่ทางกรรมาธิการได้ได้มาทั้งหมดนะคะมั่นใจไหมคะว่าจะสามารถฟ้องร้องเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องได้
ผมคิดว่าจากข้อมูลทั้งหมดและก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลแล้วก็จะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามดำเนินการสิ่งที่เราสื่อสารไปเนี่ยมันมีจุดประสงค์เพื่อการใดวันนี้เราไม่ต้องการส่งมอบระบบนิเวศที่ไม่สมบูรณ์ให้กับคนรุ่นหลังวันนี้เราไม่ต้องการให้สิ่งแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์แต่ส่งต่อไปรุ่นต่อรุ่นเรายังมีบริษัทเอกชนที่พยายามนำเข้าปลาจากต่างถิ่นมาอีกจำนวนมากวันนี้เราได้พูดคุยกับกรมประมงว่าล่าสุดเรื่องของปลาเก๋าหยกที่นำเข้ามา ปลาเก๋าหยกมีการนำเข้ามาของบริษัทเอกชนรายเดิมซึ่งเราก็กังวลว่าจะมีปัญหาในการหลุดรอดหรือแพร่ระบาดไปอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งทางกรมประมงบอกว่าหากปลาชนิดนี้หลุดรอดไปเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทันที เนื่องจากว่าการนำเข้ามีการเก็บเก็บ ดี เอ็น เอ ทุกส่วนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวอย่างว่าอีกปลาชนิดหนึ่งเนี่ยถ้าหลุดรอดไปปุ๊บเรารู้ทันที และหาต้นตอได้ทันที แต่ปลาชนิดนี้เนี่ยมีความพยายามที่จะไม่ให้สามารถเช็คไปถึงต้นตอได้ อันนี้ก็เป็นข้อเคลือบแคลงสงสัย และอีกจุดหนึ่งก็คือว่าการแพร่ระบาดครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการแพร่ระบาดที่ตำบลเดียวกัน อำเภอเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน นี่ก็คือสิ่งที่ ทางกรมประมงน่าที่จะตั้งคณะกรรมการในการดำเนินการหาความจริงตั้งแต่วันนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้ ทางกรมประมงได้ส่งรายงานให้กับเรา รายงานฉบับนี้เนี่ยมีข้อ เรียกว่าไปสำรวจในแลบเอกชนของบริษัท ซี พี เอฟ เนี่ย ว่าปี หกสิบ เนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยทางคณะกรรมการของกรมประมง จำนวน เก้า ท่านได้ขอเข้าไปสำรวจใน แลบและก็เข้าไป เรียกว่าสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องของการนำเข้า สุดท้ายเจ้าหน้าที่ของทางแลบบอกว่ายกเลิกโครงการไปแล้ว เนื่องจากปลาตายทั้งหมด และทางเจ้าหน้าที่ก่อนกลับก็ขออนุญาตสุ่มตรวจในบ่อพักน้ำซึ่งสุ่มตรวจโดยการหว่านแห ซึ่งหว่านแหไปในบ่อพักน้ำของแลบเอกชนเนี่ยเจอปลาหมอคางดำสิบตัว ตัวไซส์ขนาด สิบสี่ เซนติเมตร นะซึ่ง เจ็ดเซนติเมตรขออภัย ซึ่งมันเป็นขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเนี่ยประเมินประเมินว่าถ้าตัวขนาดเจ็ดเซนติเมตรเนี่ย มันก็น่าจะอยู่ประมาณสักราวๆอายุเกือบเกือบหนึ่งปีหรือหนึ่งปีกว่า นี่ก็คือข้อสงสัยว่า เรามีบริษัทหนึ่งที่ต้องการวิจัยงานชิ้นนี้ ต้องการวัตถุก็คือมาวิจัยก็คือปลาชนิดนี้ แต่อยู่ดีๆ ปลาตายทั้งหมดและยกเลิกโครงการ ผ่านไปแป๊บเดียวมีปลาที่ต้องการวิจัยอยู่ในพื้นที่ คิดว่า จะ ทำอะไรกับปลาชนิดนี้ และตั้งแต่ปี หกสิบ ที่พบรายงานยังไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินคดีใดๆ ผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ หน่วยงานของรัฐควรจริงจังและดำเนินการให้ถึงที่สุด เราจะปล่อยผ่านการพบเจอปลาครั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องดำเนินการอย่างถึงที่สุด และกรมประมงเองในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่รับมอบหมายในการดูแลเรื่องของสัตว์น้ำเรื่องของแหล่งน้ำอะไรต่างๆ ต้องเป็นคนกลางในการที่จะ สู้คดีหรือฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไป
ที่บอกว่าจะให้อ่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ากระทรวงการอ่าที่จะสรุปเรื่องที่จะเอาผิดเนี่ย เอาผิดเฉพาะเอกชนหรือเอาผิดหน่วยงานภาครัฐที่ปล่อยปละละเลยด้วย
คือวันนี้ในส่วนของการสืบสวนข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดำเนินการไป แต่การรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเท่าที่เรารวบรวมได้และที่เราหาได้เนี่ยเราจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประเด็นเป็นประเด็นไป แล้วในแต่ละประเด็นท่านสามารถเอาไปเอาไปใช้ในการ เรียกว่าดำเนินคดีได้ซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะมีใครบ้างเรายังไม่ทราบแต่ว่าผู้ที่นำเข้ามีเพียงรายเดียวอันนี้ทราบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องดำเนินการก่อนก็คือว่าท่านมีส่วนในการนำเข้ามาส่วนเรื่องของการกำจัดทำลายวันนี้ยังไม่มีรายงานว่าท่านกำจัดทำลายอย่างไรและปีหกสิบเรากลับไปเจอปลาสายพันธุ์นี้ในในบ่อพักน้ำของท่าน ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวข้องมันอาจจะระบาดจากภายนอกแล้วหลุดเล็ดลอดเข้ามา ก็ต้องตั้งคำถามกลับว่าถ้าเกิดปลาข้างนอกเล็ดลอดเข้ามาได้ปลาข้างในจะเล็ดลอดออกไปได้บ้างหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทางกรมประมงจะต้อง รวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นอำนาจของอนุกรรมาธิการที่เราทำได้วันนี้เราทำเต็ม สุดความสามารถของเราในการดำเนินการนะครับและเดี๋ยววันนี้จะนำเรียนทางท่านประธานวายโยที่จะสรุปข้อมูลและถ้าเกิด เสร็จทันก็อาจจะแถลงข่าวได้ในวันนี้
โอเคค่ะ
ครับ
ท่านครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปที่รายงานของกสมเนาะเรื่องเกี่ยวกับว่าเขารายงานด้วยวาจาว่าอ้างอิงว่ามีการสร้างตึกทับ สร้างตึกทับที่ฝังกลบตรงนั้นไปสอดคล้องไหมฮะกับข้อมูลในปีห้าสี่ ได้ได้ตรวจสอบไหมฮะว่าเขาสร้างตึกเมื่อไหร่มันสอดคล้องกับข้อมูลที่เขารายงานไปกับกรมประมงแล้วนะ
คืออันนี้เราได้รับแจ้งมาว่าบริเวณจุดที่ฝังปลาไปแล้วเนี่ยได้มีการสร้างตึกทับซึ่งเราก็ยังไม่ได้ไปสอบถามจุดซึ่งวันนี้ความจริงเนี่ยเราจะคุยเรื่องนี้ว่าจุดที่ท่านบอกว่าท่านทำลายซากไปแล้วเนี่ยท่านฝังกลบแบบใดนะโรยปูนขาวดินฝังกลบแล้วจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องสร้างตึกทับจุดนั้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้ความจริงเราต้องการข้อซักถามเรื่องนี้
แสดงว่าเราก็ยังไม่ทราบชัดเจนว่าการสร้างตึกมันเกิดขึ้นในพศอะไรพปีอะไรใช่ไหมครับท่าน
เราต้องการถามในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
กรณีที่เมื่อวานนี้กรมประมงได้ส่งรายงานผลตรวจ ดี เอ็น เอ ในปี หกสิบ ในบ่อพักน้ำปลาสิบตัว ดี เอ็น เอ ตรงกับสายพันธุกรรมในของกรมประมงปี ห้าห้า หกห้าไหมฮะ
จากข้อมูลของนักวิชาการของกรมประมงที่ได้รายงานต่อเราบอกว่าปีรายงานปีหกห้ากับปีหกสิบ ดี เอ็น เอ มีความชิดกันทางพันธุกรรม
แสดงว่าที่ส่งตรวจก็คือ มาจากแหล่งที่มาร่วมกัน
ใช่ครับ
สำหรับกรณีนี้เนี่ย เราพูดถึงงานแนวทางการแก้ไขของกรมประมงแล้วกันเนาะ ผมไปสืบสวนมาพบว่าข้อมูลของ ชมรมต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเราพบว่าการแก้ไขของกรมประมงเองเนี่ยเราพบว่ามีแค่ แปดสิบ โครงการในปี หกสิบเอ็ด โดยเฉพาะการซื้อของซื้อซื้อซื้อปลาจากชาวบ้านมา หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด เนี่ยไม่เคยมีการดำเนินการเลยได้มีการ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการใช้งบประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาทในการรับซื้อกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเมื่อรับซื้อกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทแล้วเสร็จก็ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆต่อเท่ากับว่าโครงการในขณะนั้นเนี่ยเพียงแค่ทุเลาเบาบางให้เรื่องไม่แดงและใหญ่โตขึ้นแค่นั้นเองเรื่องไม่ ลุกลามบานปลายแค่นั้นเองเพราะ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาทรับซื้อกิโลละ ยี่สิบ บาทได้เพียงไม่กี่กิโลแล้วเขาก็ยุติไปมีเพียงโครงการนี้โครงการเดียวที่เป็นแนวทางการแก้ไขในขณะนั้น
ครับ พอย้อนกลับไปเรื่องเกี่ยวกับพรบในการดูแลแล้วกัน สองสี่เก้าศูนย์ ช่วงในขณะนั้นที่ยังปี ห้าสาม ห้าสี่ เนาะมันกฎหมายมันยังไม่สามารถครอบคลุมเให้ทางกรมประมงว่าไปตรวจสอบตั้งแต่บ่อเพาะเลี้ยงการเลี้ยงระบบเนี้ยเราจะดำเนินการกับหนึ่งห้าเจ็ดกับเจ้าหน้าที่ได้ไหม
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ในขณะนั้นว่าท่านมีการปล่อยปละละเลยได้ยังไงในเมื่อคณะกรรมการ ไอ บี ซี บอกว่าอนุญาตแบบมีเงื่อนไขซึ่งมีเงื่อนไขสี่ข้อถ้าเกิดไม่ทำตามเงื่อนไขนั่นหมายความว่าไม่อนุญาตหรือไม่ใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่อนุญาตแล้วปล่อยให้เขานำเข้ามาได้ยังไง นี่นี่คือนี่คือประเด็นที่จะต้องดำเนินการในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปด้วย
ตรงๆเลย ไอ บี ซี มีไปนั่งเป็นที่ปรึกษาอยู่ใน ซี บี เอฟ บ้างไหม
กำลังตรวจสอบอยู่ครับว่า ไอ บี ซี ปี สี่เก้า มีใครบ้าง ไอ บี ซี ปี ห้าสาม มีใครบ้างเพราะว่าปี สี่เก้า เป็นชนวนเหตุก็คืออนุญาตครั้งแรกถึงแม้ว่าไม่ได้นำเข้าปี ห้าสาม เป็นการนำเข้าโดยอ้างอิงปี สี่เก้า ว่าเคยอนุญาตแล้ว
มีแล้วมีนั่งไหม
เอกสารที่เขาให้มามีถมดำชื่อครับมีแต่ตำแหน่งด้านหลังเอกสารที่ให้กับอนุกรรมาธิการมามีรายชื่อทั้งหมดแต่มีถมดำชื่อไว้แล้วก็มีตำแหน่งอย่างเดียว
เป็นข้อสังเกตว่าอาจจะนั่งอยู่ในนั้นด้วย
คือเรายังไม่ทราบชื่อเราเลยไม่สามารถการันตีได้ว่ามีใครนั่งอยู่ที่ใดบ้าง
มีเรียกสอบเพิ่มไหมครับประเด็นนี้
ประเด็นนี้เรามีขอเพิ่มไปครับแต่ว่ายังไม่ได้รับ